สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคิงกฤษณกันและรายการ SME สร้างอาชีพอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นประจำทุกวันเสาร์รายการที่แฝงไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการลงทุนทางด้านธุรกิจนะครับผมแน่นอนครับผมช่วงไฮไลท์ในวันนี้นะครับผมช่วงธุรกิจน่าลงทุนเราจะพาไปพบกับสินค้าดีๆ บี แอล Collagen นะครับสวยแน่ๆแค่ เจ็ด วันนะครับผมแล้วก็ช่วงไฮไลท์ SME นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจคนดังนะครับน้องเบนซ์ปุญญพรกับธุรกิจของเขาว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับสร้างอาชีพกูรูในวันนี้นะครับผมคุณหัสพงษ์อึ้งศรีวงศ์ผู้คร่ำหวอดในวงการตลาดออนไลน์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์สำหรับเรานะครับผมจะเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงธุรกิจน่าลงทุน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิชาสายมาอินค่ะ
กิตยดาเมธาสิริกรค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ เราเจ้าของธุรกิจนะคะ บี แอล Collagen Plus นะคะ ก็คอลลาเจนอันนี้เราถือว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะวันนี้เลยค่ะ
จริงค่ะ เพราะว่าเรามีรีวิวจากผู้ใช้จากทั่วประเทศนะคะ มาการันตีด้วยค่ะ
ค่ะคอลลาเจนของเรานะคะจะแตกต่างจากคอลลาเจนของยี่ห้ออื่นทั่วๆไปก็คือตรงที่ของเรานะคะทำจากเกล็ดปลาค่ะเกล็ดปลามีสีขาวนะคะในขณะที่ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะทำจากเนื้อปลาซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมาจากหมูเนื้อนะคะแล้วก็ปลานิลมันจะทำให้รสชาติคาวใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยก็คือจะขาวสะอาดเลยก็คือเกล็ดปลานะคะปลาเราจะมาจากมหาสมุทรจากอินเดียเลยและนำไปแปรรูปนะคะก็เป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากอเมริกาเรามีใบ
อืม ใช่ค่ะ ใช่
cer นะคะแล้วคอลลาเจนเราเนี่ยก็คือคอลลาเจนสูงสุดของตามอย.เลยค่ะคอลลาเจนเราอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะน้ำหนักรวมของเราก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมค่ะนอกจากตัวคอลลาเจนที่ดีแล้วนะคะเรายังมีอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าตัวซันไฟเบอร์
ซันไฟเบอร์ค่ะ ซึ่งซันไฟเบอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยสารเคมีที่มันตกค้างในร่างกายเขาเรียกว่าดีท็อกนะคะ ค่ะ
แล้วซันไฟเบอร์ก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่านอนก็ผอมได้ค่ะเนื่องจากที่นางแบบที่อเมริกานะคะเขามีระเบียบวินัยในการกินก็คืออ่าเขาจะกินตอนท้องว่างเนาะกินประมาณตอนหนึ่งทานอาหารทุกอย่างให้เสร็จภายในหนึ่งทุ่มนะคะและขึ้นมากินคอลลาเจนตอนสามทุ่มนะคะมันจะหลั่งสาร
ใช่ ใช่ใช่ อืม
growth hormone ซึ่งจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะแล้วก็ผิวพรรณก็จะเต่ง ขาวใสนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกถึงความกระชับไม่ว่าจะเป็นถุงใต้คางนะคะ กล้ามเนื้อแขนขานะคะคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนที่ดีจะต้องมีครบทั้งสี่ type ซึ่ง บี แอล Collagen Plus ของเรานะคะ มีครบทั้งสี่ type เลย ก็จะดูแลในเรื่องของสวยงามนะคะ แล้วก็สุขภาพด้วย ก็จะได้ตั้งแต่อะไรเลยคะผม
ผมเล็บ
ผิว
ผิว
นะคะคอเลสเตอรอล
และที่สำคัญใช่
หลอดเลือด
ที่สำคัญของคุณผู้หญิงนะคะก็คือณเรื่องของหน้าอกค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ เอ่อเรื่องการบ้านของคุณผู้หญิงทั้งหลายที่
ใช่เพราะอะไรคะทำไมทำไมของเราถึงกินคอลลาเจนแล้วมันถึงได้ตัวนี้ด้วย
เพราะว่าของเราอย่าลืมมีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอุ้มลูกดูหนัง
ค่ะ สมุนไพร
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
ใช่
อ่าคงจะไม่เคยได้ยินกันนะคะ สมุนไพรตัวนี้เรียกว่าอุ้มลูกดูหนังนะคะ
ดูหนัง
หรือภาษาศัพท์ทางการแพทย์ของไทยอาจจะเรียกว่ายอป่าลูกยอป่านะคะ
ลูกยอป่าใช่
จะปลอดภัยกว่ากาวเครือและว่านชักมดลูกนะคะ
อืม
คือให้คุณสมบัติตัวเดียวกันเลย จะได้ในเรื่องของหน้าอกนะคะ เรื่องของมดลูก ผู้หญิงคนไหนที่ปวดประจำเดือนอ่ามีตกขาว
ประจำเดือน ค่ะ
มีกลิ่นภายในนะคะอ่าหน้าอกไม่กระชับหย่อนยาน แล้วก็ที่สำคัญเขาเรียกว่าเพิ่มสาบสาวอ่านะคะ
เพิ่มสาบสาว หรือที่ทุกท่านที่เรารู้จักกันนี้คือสารฟีโรโมนนะคะ ทราบไหมฟีโรโมนคืออะไร ก็อย่างที่คุณเอกบอกนะคะ ก็คือสาบสาวนั่นเองทำให้เราเนี่ยมีสาบสาวเพิ่มมากขึ้น และก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้น อันนี้คุณผู้ชาย ไม่เกี่ยวนะคะ
ใช่ค่ะอ้าวแล้วงั้นผู้ชายทานได้ไหมคะเอ
มีค่ะ ทานได้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ สารตัวนี้ไม่ได้ออกฤทธิ์ในเรื่องของของคุณผู้ชาย เพราะว่าฮอร์โมนของคุณผู้ชายเนี่ยมีการสร้างอยู่ทุกวันนะคะ ฉะนั้นเวลาที่คุณผู้ชายกินไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะมีกินสาบสาวขึ้นมา เพราะว่าฮอร์โมนของเพศชายเนี่ยจะไปเสริมทับกับฮอร์โมนเพศหญิงอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งท่านชายเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าอกนะคะ ว่าหน้าอกจะขึ้นมา
อะไรที่ไม่ใช่ร่างกายจะถูกขับออก
ใช
แต่ถ้าอะไรที่ใช่นะคะ
่
มันจะเสริมสร้างแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้เรากลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะ
สาวอีกครั้ง
เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของ บี แอล Collagen เรานะคะ ก็สวยแน่ๆแค่ เจ็ด วันนะคะ ก็จะเป็นที่มาที่ไปของคำว่าอกฟูรูฟิตอ่าเด้งตึงเด้งดึงกระชับร่างกายนะคะ
อกฟูรูฟิตเต่งตึงเด้งดึงดึงดูด
วันนี้ก็ขอเชิญนะคะ ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสนะคะกับ บี แอล Collagen นะคะ
อืม
เราการันตีผลนะคะว่าถ้าคุณทานนะคะวันละสองซองในช่วงแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เจ็ด วันคุณจะได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะคะ ก็ไม่ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงไหนต้องลองทานดูนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะทราบ
ใช่ค่ะ
สรรพคุณแล้วก็ ความมหัศจรรย์ของสินค้าตัวนี้แล้วนะคะ คอลลาเจนก็คือคอลลาเจนนะคะ แต่คอลลาเจนเราเป็นสินค้าที่ทานคอลลาเจนและได้ครบในเรื่องของที่ผู้หญิงต้องการนะคะ เพราะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะคะ จะติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์และร่วมลงทุนทำธุรกิจกับเราเนี่ย ก็เชิญติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
เบอร์ด้านล่าง
นะคะ เจ็ดสามหก สองหนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆมากมายที่รอรับทุกท่านอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ลดแลกแจกแถมนะคะ และเรารับประกันในตัวของสินค้าของเราด้วยค่ะ
อืมใช่ค่ะก็อยากฝากทุกท่านไว้นะคะสวยและรวยไปพร้อมกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SME สร้างอาชีพ Award เวทีประกาศความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME พร้อมแล้วที่จะให้คุณเป็นผู้ร่วมตัดสินที่สุดของธุรกิจ สามารถเป็นผู้ร่วมตัดสินรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางการโหวต ใครจะเป็นที่สุดของธุรกิจ SME คุณคือผู้ร่วมตัดสิน
ช่วงไฮไลท์ SME
ค่ะก็จริงๆแล้วเบนซ์เป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นนักแสดงด้วย แล้วในความรู้สึกว่ามันเอามาใช้ในชีวิตประจำตัวเราได้ด้วยเบนก็เลยสร้างชื่อแบรนด์ขึ้นมาว่า บี วิล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบรนด์อันนี้ก็คือจริงๆแล้วยังไม่ถึงปีเลย เพราะว่ามันเออเพิ่งเริ่มทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้แหละก็ครบปีพอดีปีหนึ่งปีเต็มกับการที่เราทำธุรกิจแบรนด์อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งรองเท้าเนี่ยที่เบนทำเนี่ยจริงๆแล้วของเบนเองเนี่ยก็ทำด้วยซับหนังแกะค่ะ แล้วก็แล้วก็เอ่อมันก็จะทำให้เท้าเนี่ยไม่เหม็นด้วย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแพลตฟอร์มเสริมด้านหน้า ก็จะช่วยให้เรื่องเกี่ยวกับเท้าแล้วก็มันกระชับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตัวเบนเองเนี่ยก็คือเราออกงานอีเวนต์บ่อย แล้วก็บางทีเราใส่รองเท้าส้นสูงประจำแล้วบางบางทีแบบเรายืนจนแบบเมื่อย แล้วแบบบางอันก็กัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะทำธุรกิจของตัวเองสักชิ้นหนึ่งเบนก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเห็นคนอื่นเขาทำเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าอะไรอะไรอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเราทำรองเท้าดีกว่ามันไม่เหมือนใครด้วย แล้วก็เอาความชอบของตัวเองเนี่ยแหละมาใส่เป็นดีไซน์ของตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกแบบเองด้วย แล้วก็ซื้อวัสดุเนี่ยก็ซื้อเองคือหาวัสดุเอง แล้วก็ดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบอันไหนเราก็ใส่ใส่เข้าไปแล้วก็เทรนสีในการเลือกสีรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะเบนก็จะหาตามแบบว่าตามแฟชั่นว่าแบบเออเทรนสีนี้กำลังมานะเบนก็เลยบอกว่าตัดสินใจก็เลยแบบทำทำธุรกิจชิ้นนี้ ค่ะแฟลตก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ก็ใส่แบบสบายๆง่ายๆสำหรับคนที่เอ่อไม่ได้ชอบรองเท้าส้นสูงมากเหมือนที่เบนใส่อยู่นะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นซับหนังแกะที่เบนบอกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะทำแบบนิ่มแล้วก็จะมีเอ่อมีฟองน้ำตรงนี้ด้วยเขาเรียกว่าสปองนะคะ สปองตัวนี้ก็คือจะช่วยแบบรับเท้าของเราให้เท้านิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนก็เลยเบนก็เลยบอกว่าอยากให้คนใส่แล้วใส่สบายแล้วก็เอ่อใส่แล้วติดใจในแบรนด์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนก็พยายามที่จะเลือกวัตถุดิบที่เอ่อมันใส่แล้วแบบสบายด้วยสวยด้วยแล้วก็เอ่อไม่มีกลิ่นเท้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะตัวแฟลตตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบขายดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกรุ่นนึงนะคะที่ใส่แล้วสบายค่ะตัวนี้เลย ก็สาวสาวสาวออฟฟิศนะคะ แล้วก็สาวสาวคนที่ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รุ่นนี้เลยนะคะ ใส่แล้วสบายค่ะส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วตัวโลโก้ของเราก็จะเป็นแบบนี้ด้วย เพิ่มความสวยเก๋ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นซับหนังแกะนะคะทำให้แบบใส่แล้วสบายนิ่มด้วย แล้วก็เท้าไม่เหม็นไม่อับชื้นนะคะ นี่แล้วมีเสริมด้านหน้านะคะ มีตัวนี้ แล้วตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นแรกของเราเลยค่ะ อุ้ย นี่เป็นรุ่นแรกของทางร้านเลยค่ะ ก็ถือว่าผลิตมาสามครั้งแล้ว แล้วก็หมดทุกครั้งด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ให้การตอบรับดีนะคะ รุ่นนี้ก็เรียกว่ารุ่น Black River ค่ะ เป็นรุ่นแรกเลย เพราะว่าเพราะว่าออกในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ผลตอบรับถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเราก็ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นด้วย เพราะว่าเราเป็นนักแสดงด้วย มันก็เหมือนการโปรโมทหรือว่าการที่เอ่อเหมือนการขยายธุรกิจเนี่ยมันก็ง่าย เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็ให้ความสนใจในตัวเราว่าอุ้ยน้องเบ้นมาทำธุรกิจแล้วมาทำอะไรทำรองเท้าหรออุ้ยอยากเห็นจังเลยว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออมันก็ไปไปได้ด้วยดีค่ะเบนก็อยากจะฝากนะคะ ถึงคนทำธุรกิจนะคะว่าเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน แล้วก็ถ้าอันชอบอันไหนหรือหรือหรือเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คืออันที่เราแบบใช่แล้วเราชอบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนว่าเราจะอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนานๆแล้วก็ทำทำอย่าทำอย่าประมาทก็คือทำไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าไปแบบทุ่มเงินเยอะจนเกินตัวจนเกินตัวเกินตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่าเออถ้ามันล้มเนี่ยมันก็จะเจ็บใช่ไหมแต่ว่าถ้าอันนี้คือเหมือนของเบนนะเบนใช้หลักการที่แบบว่าทำไปเรื่อยๆแล้วก็พอประมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอมีพอใช้พอเพียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ไงเบนก็ฝากร้านบีวิวด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วก็เป็นลูกค้าเรื่อยๆ แล้วก็ใครที่ยังเออไม่ได้เป็นลูกค้าของร้านเรานะคะรีบมาเป็นลูกค้าของร้านเรานะคะ เพราะว่าเบนอยากจะบอกว่ารองเท้าใส่สบายมากจริงๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SME สร้างอาชีพ Award เวทีประกาศความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME พร้อมแล้วที่จะให้คุณเป็นผู้ร่วมตัดสินที่สุดของธุรกิจ สามารถเป็นผู้ร่วมตัดสินรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางการโหวต ใครจะเป็นที่สุดของธุรกิจ SME คุณคือผู้ร่วมตัดสิน
ช่วงสร้างอาชีพกูรู
รายการ SME สร้างอาชีพในสัปดาห์นี้นะครับช่วงสร้างอาชีพกูรูนะครับผมแน่นอนครับสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับการตลาดออนไลน์แล้วก็มาทำความเข้าใจว่าเขามีที่ไปที่มาแล้วก็มีความสำคัญยังไงนะครับซึ่งวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษครับผมคุณหัสพงษ์อึ้งศรีวงศ์หรือว่าคุณหยกนะครับที่จะมาไขข้อข้องใจให้เราสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้เล่าถึงที่ไปที่มาแล้วก็อ่าปัจจัยนะครับ
ครับ ได้ครับด้วยการแข่งขันที่มีอยู่ในท้องตลาดและก็ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีการแข่งขันกันสูงในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเหตุผลหนึ่งที่ทางการค้าขายเนี่ยจะต้องหลีกหนีจากประเภทออฟไลน์มาสู่ออนไลน์เนี่ยนะฮะเพราะว่า
ครับผม ครับ
ธุรกิจไม่ได้ทำอยู่แค่ประเทศประเทศเดียวแล้วนะครับทุกวันนี้เป็นการทำแบบเขาเรียกว่าครอบจักรวาลเลยนะฮะไม่ว่าประเทศอะไรก็ตามเนี่ยถ้าใครไม่ทำออนไลน์นี่ถือว่าเชยมากยุคนี้นะครับเหตุผลตรงนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนเห็นว่าประโยชน์จากการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้เป็นจริงได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะฮะเพราะว่าเขาเองไม่ได้อยู่แค่ตัวประเทศเดียวนั่นหมายว่าเขาจะค้าขายกับใครก็ตามถ้าเขาเอาสิ่งต่างๆที่เป็นธุรกิจลงไปใส่ในออนไลน์
ครับผม
ทั่วโลกมีโอกาสเห็นธุรกิจของเขานะครับนี่ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมความสำคัญของธุรกิจออนไลน์ถึงเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม ครับผม
เมื่อก่อนคนไทยอาจจะมองว่าไม่สำคัญแต่ปัจจุบันนี้มีคนประสบความสำเร็จแล้วได้รายได้หลักแสนหลักล้านนะครับจากการทำธุรกิจออนไลน์เราเห็นผลอย่างชัดเจนสูงมากนะครับจนทำให้คนที่ไม่สนใจกลับมีความสนใจเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
ถึงกับขนาดลงทุนนะฮะในการเรียนรู้ในการพัฒนาเรื่องระบบการทำงานต่างๆเนี่ยให้ไปอยู่ในออนไลน์ให้หมดนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าความสำเร็จเบื้องต้นถ้าใครอยากจะได้รายได้เพิ่มเติมจากตรงนี้นะครับให้เข้าไปเรียนรู้และให้เอาธุรกิจตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปในออนไลน์ให้ได้
ครับผมก็เรียกได้ว่ามันได้จากอ่าได้กลุ่มลูกค้าในทั่วโลกแล้วทีเนี้ยมุมกว้างๆของมันครับอย่างอย่างถ้าเรามองว่าแน่นอนล่ะได้ลูกค้าจากทั่วโลกทุกทีแล้วทีนี้มุมกว้างของมันที่กว้างกว่าไปกว่านั้นอีกเนี่ยมันควบคุมไปถึงว่า
ครับ
ธุรกิจประเภทไหนไหมหรือว่าจำเป็นไหมว่าคุณทำธุรกิจประเภทนี้ต้องมีออนไลน์แล้วตรงเนี้ยมาอยู่ในออนไลน์ไม่ได้นะครับมองกว้างๆครับมันได้มากแค่ไหน
ได้ครับ จริงๆแล้วธุรกิจออนไลน์ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีข้อจำกัด
ครับผม
นะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจตั้งแต่ขนาดเล็กขายของไม่กี่สิบชิ้นนะฮะจนถึงขายของเป็นพันชิ้นหมื่นชิ้นก็สามารถทำได้
ครับ
เพราะภาพของความเป็นออนไลน์ไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องค้าขายนะฮะเป็นเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ
เป็นเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารความรู้เป็นเรื่องของการค้าขายโดยตรง
ครับ
ฝากขายประมูลนะครับหรือการสร้างภาพลักษณ์สามารถใส่เข้าไปในออนไลน์ได้หมดเลยนะฮะ
ครับผม
ขอเพียงแต่ความคิดแรกว่าเราอยากจะสร้างความเป็นตัวเราธุรกิจของเราอยู่ในระบบออนไลน์หรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพมันจะเขาเรียกว่าไม่มี limit
ไม่มีข้อจำกัดคือมันกว้างได้มากที่สุดเลยเท่าที่เท่าที่สื่อการสื่อสารจะไปถึง
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
แอป Android ต่างๆครับผมคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะนำไปเชื่อมกันได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ยิ่งยุคนี้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับ เป็นอะไรที่ติดตัวเรานะฮะต้องบอกไว้เลยว่า
ครับผม
โลกเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดจริงๆ เมื่อก่อนเรายังต้องอยู่บ้านหรือต้องพกเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันเล็กมาก เล็กจนเราสามารถจะพกติดตัวไปทุกๆที่ได้ นั่นหมายว่าการค้าขายมันเกิดขึ้นแบบกว้างมหาศาลจริงๆนะฮะ
ครับ
ใครไม่จับนี่ถือว่าคุณมองพลาดแล้วนะฮะ
ครับ อืมก็เรียกได้ว่าตัวเป็นเป็นตัวหลักเลยก็ว่าได้เป็นการตลาดอ่าทางเลือกทางเลือกหนึ่งเลยที่เป็นหลักๆที่เขาจะเลือกในการทำการตลาดใช่ไหมครับทุกวันนี้
ถูกต้องครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นในรูปแบบตรงนี้อยากจะบอกเพิ่มเติมว่าใครที่ต้องการอยากจะมีธุรกิจที่เหมือนกับเปิดใหม่นะครับ เราเห็นว่าอยากจะให้คนรู้จักช่องทางแรกที่อยากให้มองคือธุรกิจออนไลน์ก่อน
ครับผม ครับ
นะครับ ไม่ว่าสินค้านั้นจะเป็นสินค้าที่เราเองทำแบบด้วยตัวเองนะครับหรือนะเราทำกับเป็นกลุ่มก็ตาม
ครับผม
ข้อต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เป็นข้อจำกัดว่าจะต้องขายเฉพาะที่นะฮะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าเราคิดว่าอยากให้คนรู้จักสินค้าเราเบื้องต้นใส่เข้าไปในออนไลน์ก่อนเลยครับนะครับ อย่าไปคิดมากว่าจะต้องเป็นความยุ่งยากวุ่นวายอะไรยังไงนะฮะ แต่เบื้องต้นแค่ตรงนี้ถือว่าคุณได้เริ่มเปิดโอกาสให้คนรู้จักแล้ว
ครับผม
นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมรายการ SME สร้างอาชีพช่วงสร้างอาชีพกูรูในสัปดาห์นี้นะครับผมเราก็ได้เรียนรู้นะครับผมแล้วทราบที่ไปที่มาของการตลาดออนไลน์แล้วว่ามีความสำคัญแล้วก็มีมุมกว้างยังไงนะครับสัปดาห์หน้าครับผมเรายังจะนั่งอยู่กับคุณหัสพงษ์เหมือนเดิมนะครับเราจะมารู้กันว่าการที่จะเริ่มต้นเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงและคุณควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างกับการตลาดออนไลน์สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเขาใหม่กับช่วงสร้างอาชีพกูรูครับผม
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SME สร้างอาชีพ Award เวทีประกาศความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME พร้อมแล้วที่จะให้คุณเป็นผู้ร่วมตัดสินที่สุดของธุรกิจ สามารถเป็นผู้ร่วมตัดสินรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางการโหวต ใครจะเป็นที่สุดของธุรกิจ SME คุณคือผู้ร่วมตัดสิน
ช่วง SME สร้างอาชีพอวอร์ด
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับช่วงที่ สี่ ช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับอีกหนึ่งผู้เข้าชิงรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote นะครับซึ่งจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับในงาน SME สร้างอาชีพ Award นะครับผมที่สมาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์สาทรซอยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ธุรกิจธุรกิจนี้เขาได้เข้าชิงเพราะอะไรและเขามีความสุดยอดตรงไหน เราจะไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไอศกีโมสโนไอซ์น้ำแข็งเกล็ดหิมะ อร่อยเย็นชื่นใจสไตล์ไอศกีโม
สุดยอดผู้เข้าชิงรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ไอกิโมสโนไอ ใครจะเชื่อว่าธุรกิจขนมหวานน้ำแข็งใสธรรมดาจะก้าวสู่ความเป็นสุดยอดด้านธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามดูดีทันสมัย และเทคนิคการทำน้ำแข็งใสให้นุ่มดุจหิมะ มีความแตกต่างจากน้ำแข็งใสทั่วไป จนวันนี้ได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากนักลงทุน และเขาก้าวมายืนอยู่แถวหน้าในฐานะธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีมากกว่า สี่ร้อย สาขา
วันนี้เราเป็นแฟรนไชส์ที่มีจำนวนสาขามากที่สุด ด้วยคุณภาพและมาตรฐานของแฟรนไชส์ด้วยท็อปปิ้งหลากหลายมากกว่า ห้าสิบ หน้า และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามฤดูกาล ด้วยรสชาติของเกล็ดน้ำแข็งมีความละเอียดละมุนลิ้น ด้วยราคาที่ไม่แพงสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ด้วยคุณภาพทำให้วันนี้เราเป็นแฟรนไชส์น้ำแข็งเกล็ดหิมะที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น
ด้วยรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมด้วยสูตรนมสดรวมถึงหน้าท็อปปิ้งผลไม้ที่มีความหลากหลายมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ หน้าและได้รับการคัดสรรมาอย่างดีให้สดใหม่อยู่ทุกวันมีสีสันสดใสน่ารับประทาน
ด้วยคุณภาพของสินค้า หน้าท็อปปิ้งที่หลากหลาย และราคาที่ไม่แพง ทำให้วันนี้เราเป็นสุดยอดแฟรนไชส์น้ำแข็งเกล็ดหิมะที่มีจำนวนสาขามากที่สุดถึง สี่ร้อย สาขาทั่วประเทศ สำหรับกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ ด้วยความซื่อสัตย์ ความจริงใจที่มีต่อลูกค้า การคงคุณภาพของสินค้าให้ได้มาตรฐาน ด้วยรูปแบบร้านที่สะดุดตามีความทันสมัย จึงทำให้ไอซ์กิโมเป็นผู้นำในตลาด และสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ไอซ์กิโมสโนไอซ์น้ำแข็งเกล็ดหิมะอร่อยเย็นชื่นใจสไตล์ไอซ์กิโม
เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมครับกับหนึ่งผู้เข้าชิงรางวัล SME Popular Vote ของเรานะครับแน่นอนครับผมคุณผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมตัดสินเขาได้แน่นอนนะครับผ่านสี่ช่องทางการโหวตที่ผมขึ้นในด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นสุดยอดรางวัล SME Popular Vote นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรายการ SME สร้างอาชีพและผมคิงกฤษณกันหมดเวลาลงแล้วนะครับผมกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวทางธุรกิจแล้วก็การลงทุนเกี่ยวกับ SME ได้ที่นิตยสาร SME สร้างอาชีพฉบับรวมเล่มนะครับวางทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยสามารถเกาะกระแสได้ที่หนังสือเล่มนี้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับผมผมกับรายการก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องรอติดตามชมกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ